มา มามอบมอบคุณแม่มอบ
เดี๋ยวคุณ คุณแม่และคุณพ่อครับ
โอ้ให้คุณแม่มอบคุณแม่
คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่มามอบหน่อยครับนิดนึงครับ
ไปเดินไปเนี่ย ไปเดินไปเดินมาเลย
ให้ครับ มอบให้คนนี้ครับ
นี่เดินตามนี่เดินตาม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์
ทีมนะองค์ อะไรเลย ในศิลปกรด้วย รางวัลสุดท้ายนะรางวัลจะเอาเดี๋ยวฟัง คุณพ่อเป็นคนจับนะครับ
ใช้ป่ะตัวนี้
เอาฟังฟังฟังใครนะคุณพ่อจะจับนะ
อันนี้เป็น fairway fairway fairwood สามนะครับ Rescue กันสองร้อย
มูลค่าสองร้อยห้าสิบเหรียญ
สองร้อยกว่าเหรียญนะครับ
ถ่ายรูปก่อน
ล้วงมาแล้วครับตอนนี้ล้วงมาแล้วคุณพ่อกำลังจะล้วงครับ
จับได้ลูกเขยนี่จะยกเลิกไหมเนี่ย
เอ๊ะเห็นเป็นคล้ายๆนรงค์นรงค์หรือเปล่านะฮะ
โอเค โหนี่พูดภาษาไทย มีชื่อนี้ด้วยเหรอปกรณ์ใครวะ
พี่
โอ้เดี๋ยวมาแล้วค่อยออกมา
ไอ้พี่ชายใครมาพี่ชายโต้ง
นามสกุลอะไรนามสกุลอะไร
นามสกุลลูกฟลุก
น้องเขียง
โอ้โห thank you
น้องเขียง
โอ้มาทั้งซีซั่นเพิ่งได้ครั้งแรก
มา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 รับเลย คุณพ่อก่อนเนี่ยคุณพ่อให้โชค ได้
ว่าว่าดังกูไรดังกูไรบอกอะไร
เดี๋ยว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 ขอทราบประวัติก่อนนะปกรณ์เนี่ยชื่อเล่นชื่ออ้วนนะเป็นญาติกับเป็นญาติกับพี่ชายโต้ง เป็นพี่ชายโต้งนะแต่ไม่ค่อยพูดนะน้องมันแย่งพูดหมดแล้ว
ไล่ตบหัวมาตลอด